สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับ เรานะครับมาอยู่ในส่วนของการทำช่อง YouTube นะครับข่าวดีก็คือว่าตอนนี้ทุกคนนะครับสามารถแปะตะกร้านะติดตะกร้าในส่วนของ สินค้าได้แล้วทุกคนนะครับในส่วนของYouTube นะครับช่อง YouTube เนาะอันนี้คือตัวอย่างนะครับของช่อง YouTube DJ ภูมินะครับก็ได้ทำการติดตะกร้าไว้ทุกคนนะนี่ทุกคนนะช่อง DJ ภูมินะครับได้ทำการติดตะกร้าไว้นะครับเราจะเห็นว่าในวิดีโอนะถ้าเราเปิดมานะครับก็จะมีวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมแต่มันจะมีนะครับในส่วนของการถ้าเราหยุดนะจะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์หรือการติดตะกร้าแหละทุกคนเนาะแล้วก็สามารถติดตะกร้าสินค้าได้นะครับอันนี้ตะกร้านี่คือถ้าเรากดไปมันจะพาไปที่หน้าของ Shopee ทุกคนนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจะพาไปที่หน้าของ Shopee เหมือนกันนะครับนี่ทุกคนนะก็ ตอนนี้นับถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับใครที่ยังไม่มีช่อง YouTube นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับช่อง YouTube ได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ทุกคนนะครับเพียงแค่คนนั้นไปสมัคร Gmail ก่อนทุกคนนะไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับแล้วก็มาทำการล็อกอินทุกคนนะมาทำการล็อกอินหรือการเข้าสู่ระบบตรงนี้ทุกคนนะเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยจากนั้นก็เราก็เริ่มทำการสร้างช่องของเราได้เลยนะครับผมและนี่คือช่องตัวอย่างนะครับที่ผมสร้างมาเนาะก็ให้เราสร้างแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์หรือหน้าปกคลิปในหน้าปกช่องนะครับแล้วก็โลโก้ของช่องแล้วก็ชื่อของช่องด้วยนะครับเทคนิคก็คือว่านะให้เรานั้นนะครับ เขียนก่อนนะวางแผนก่อนนะครับว่าเราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรเราจะได้หาสินค้าในอนาคตมาแปะได้นะครับอย่างเช่นอันนี้คือสินค้าจาก Shopee ทุกคนนะเพราะว่ามันพาไปที่หน้า Shopee เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปนะกดปั๊บนะกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันกดปั๊บนะครับมันก็จะเด้งไปนะผมจะกด Google Chrome นะมันจะพาไปที่แอป Shopee เห็นไหมทุกคนนะแล้วก็จะพาไปที่ตะกร้าของ สินค้านี้นั่นเองนะครับผมฉะนั้น นะครับใครที่จะทำช่องแนวไหนนะหรือนะครับจะทำช่องรีวิวอะไรนะครับให้เราคิดก่อนนะให้เราวางแผนก่อนแล้วก็ให้เราทำการ เขียนลงในส่วนของกระดาษนะครับเขียนวางแผนให้เรียบร้อยนะครับว่าเราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรเราจะได้รีวิวเกี่ยวกับเรื่องนั้นเช่นเรา ทำช่องเกี่ยวกับแมวนะสมมตินะเกี่ยวกับแมวนะเราก็จะได้หาสินค้าในแอป Shopee นะเราไปที่แอป Shopee นะครับไอ้นี่ทุกคนเนาะ Shopee เนาะแล้วก็ไปที่ Affiliate นะครับ ก็สมัคร Affiliate ได้เลยทุกคนนะสมัครเป็นนายหน้า ของ Shopee ได้เลยนะมาที่ฉันแล้วก็มันจะมี Affiliate เนาะคนไปสมัครได้เลยที่ทุกคนเนาะโปรแกรม Affiliate นะครับผมนะคุณจะได้ ในส่วนของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไปค้นหาสินค้านะครับ อย่างเช่น ค้นหาสินค้าที่มีคำว่าที่มีชื่อว่าทรายแมว สมมติว่าเราทำช่องเกี่ยวกับแมวใช่ไหมเราก็มีในส่วนของเราเลี้ยงแมวอยู่ แล้วก็เราก็ไปหาสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับแมวนะอันนี้ผมค้นหาทรายแมวเนาะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าในส่วนของนี่ทุกคนมีอยู่นะ อันนี้นะครับ ราคาของทรายแมวตรงนี้อยู่ที่ 89 บาทเนาะค่าคอมมิชชั่นจะได้อยู่ที่ 2%ด้วยกันเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับอันนี้ทุกคนแล้วก็กดคำว่าแชร์เพื่อสร้างรายได้ แล้วก็ทำการ คัดลอกลิงก์นี้ทุกคนนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีทรายของแมวแล้วเราก็ไปรีวิวนะครับ ไปทำคลิปลงในช่อง YouTube นะครับลงในช่องของเรานะครับ ลงในวิดีโอของเราเนาะแล้วก็เกี่ยวกับ เมื่อกี้นั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าวันข้างหน้านะครับ ตอนนี้นะทาง YouTube นะยังไม่ได้เปิด ตะกร้าให้กับทุกช่องนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่เริ่มตอนนี้ตอนที่เรามีข่าวอยู่นะว่า YouTube ตอนนี้สามารถที่จะแปะตะกร้าได้แล้ว ถ้าเราเริ่มตอนที่เขาเปิดตะกร้าแล้วล่ะเนาะมันก็อาจจะ ช้าไปเนาะเรามาเริ่มตอนนี้เริ่มสร้างช่องก่อนสร้างแฟนคลับของเราก่อนนะสร้างช่องสร้างคอนเทนต์สร้างวิดีโอก่อนนะครับเมื่อมีผู้ติดตาม ซึ่งผู้ติดตามแน่นอนก็คือผู้ติดตามที่เขาเลี้ยงแมวแน่นอนเพราะว่าเขาชื่นชอบเกี่ยวกับแมวเขาน่าจะเลี้ยงแมว หรือเขาวางแผนที่กำลังจะเลี้ยงแมวอยู่นะครับพอเราลงสินค้าพวกนี้ไปนะหรือไม่ก็เราลงวิดีโอเกี่ยวกับสินค้าเมื่อกี้ก่อน ถึงแม้จะไม่สามารถแปะตะกร้าได้อีกนะครับ เราค่อยมาลงทีหลังก็ได้ผมเชื่อว่าหลังจากที่เขาเปิดตะกร้าได้แล้ว เราอาจจะสามารถไปตั้งค่าเนาะไปตั้งค่านะไปแก้ไขตั้งค่าแล้วก็ แปะตะกร้าแมวได้ทุกคนเนาะก็เราตอนนั้นเราก็มีแฟนคลับอยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำให้เรานั้นขายง่ายกว่านะครับผมนะและนี่คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะในการหารายได้จากการทำช่อง YouTube นั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นช่องตัวอย่างของคุณ ของช่อง DJ ภูมินั่นเองนะครับที่ มีตะกร้าเนาะคุณสามารถมา search ดูได้เนาะที่ช่องคุณ DJ ภูมิแล้วก็มาที่คลิปที่คำว่าผจญภัยหาปูในป่าโกงกางเนาะกดเข้าไปนะครับก็จะมีนี่ทุกคนเห็นไหมนี่นะที่เป็นกระเป๋านะกดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะก็จะมีในส่วนของ สินค้านะครับให้เราแปะได้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่ลังเลอยู่อยากเปิดช่องนะครับไม่ต้องลังเลทุกคนนะไปเปิดก่อนได้เลยเนาะส่วนแผนการหาคอนเทนต์นั้นคุณก็สามารถที่ใช้เครื่องมือของ ChatGPT ได้ในการหาคอนเทนต์ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ ช่องของเราได้เลยนะครับวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ